สวัสดีครับ ผมบาซินฟีนิกซ์นะครับ ตอนนี้ผมมาเล่นเกมโปร ตอนนี้ผมกำลังจะหา map ไหนเล่นดี วันนี้ผมจะเล่นแค่สาม map นะครับ เพราะผมจะเล่นให้มันผ่าน มา มาเริ่มกันเลย map แรก อันนี้ผมต้องเล่นให้ผ่านเท่านั้นครับ ผมไม่มีการตัดนะครับ ไม่มีการตัดอะไรเลยครับ ชึบปุ๊บ เอาตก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 เร็วไปเร็วไป เร็วไปวัยรุ่น อืม
อะไรขอดู
อืมอืมจะดังนะ ต้องอัดคลิปอยู่ โอเค ผมต้องเล่นให้ไม่ผ่านเท่านั้นแหละ ผมต้องเล่นให้มันผ่านเท่านั้นนะครับ อืม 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 เอ้ย โอเค ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้ ตอนนี้ก็ครึ่ง โอ้ อือ ฮึบ โอเค โคตรงาม ตอนนี้ผมก็โอเค อุ้ย กดผิด มา ไปเล่นด่านที่สองกันครับ ผมจะเลือกเป็นอันนี้ครับ อันนี้ถือว่าผมเซียนอยู่นะ อันนี้ไอ้ด่านเนี้ยผมก็ถือว่าเซียนอยู่ ชึบ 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 อืม ตอนนี้ผมก็ถือว่าเซียนอยู่นะ เซียนอยู่นะ โอ้ย ชึบชึบ ชึบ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 ปึ้ง เบรกตุ้ม ชึบอืม อุ้ย เพื่ออะไร มาเอ้ยเออสวย ยี่สิบวิ โอเคครับ ด่านสุดท้ายแล้ว ผมตอนนี้ผมเล่นแบบนี้ดีกว่า มันมีเพื่อนผมบางคนมันบอกว่าใช้สูตรโกงสิครับ ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาให้ดู ว่ามันมันไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณอยากจะกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นเป็นไปไม่ได้ มันมีกำแพงล่องหนอยู่ จริงๆครับ อันนี้ผมไม่ได้ อันนี้ผมไม่ได้เตือน อันนี้ผมเตือนแล้วนะครับ ใครจะเล่นแบบ speedrun เนี่ยต้องเร็วจริงๆ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับ นี่ครับ เห็นไหมมันมีกำแพงล่องหนอยู่ครับ คุณเห็นเหมือนกับผมใช่ไหมมันมีกำแพงล่องหนอยู่ เมื่อกี้ผมชนกำแพงก็จริง แต่คือเมื่อกี้ผมเดินหน้านะ แล้วมันไม่มี มันมีกำแพงมากันอยู่อะ มันเป็นกำแพงล่องหนที่แบบ ผมเกลียดที่สุด ถ้าใครอยากจะเล่น running อ่ะ ก็ต้องให้มันเร็ว หนึ่งพันสี่ร้อยเท่านั้นครับ ไม่มีทางอื่นครับ อืม โอ้ย ชืดชืดชึบ อืม เพื่อนผมชื่อว่า เพื่อนผมชื่อว่า คือเพื่อนผมเดี๋ยวนะ ดิวกับ ดิวกับบัตเตอร์ เพื่อนผมชื่อว่าดิวกับบัตเตอร์ครับ อุ้ย ถ้าคุณอยากรู้ชื่อเพื่อนผม ผมบอกก็ได้ครับ ผมบอกไปแล้วว่าชื่อเพื่อนผมชื่อบัตเตอร์ โอเคได้ดัง โฆษณาชอบมาพอเวลาผมตาย ชึบพึบ บัตเตอร์กับบัตเตอร์กับดิวนี่ขอขอผมเล่นบ่อยมากพอเวลาหลังเลิกเรียน ผมก็ให้เขาเล่นนะครับ แต่คือผมเก่งเกินบัตเตอร์ก็เลยให้ผมเล่นแค่ตาเดียวแล้วก็นั่นแหละถ้าผมตายแล้วคือตายเลย อุ้ย จริงๆครับ ลองไปถาม คนที่อยู่โรงเรียนเดียวกับผมอะลองไปถามบัตเตอร์กับดิวได้เลยครับ นั่นแหละ ผมมันโหดเกินกับไอ้ด่านที่ผมเล่นเมื่อกี้ บัตเตอร์มันบอกอย่างนั้น อือ โอ้ย อีกแล้วว่ะ ไปพลาดตรงนั้นบ่อยมาก อือ ผมจะเก่งแค่บางด่านนะครับ ด่านที่เหลือผมไม่เก่งเลย อันนี้อย่าว่าผมนะ ผมไม่ได้เก่งทุกด่าน เพราะผมก็ไม่ได้เล่นด่านนั้นบ่อย อือ อืมเบรกเบรก จะเลยจะเลย จะเลยเลยครับ จะเลยเลยครับ อืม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  เจริญครับ เจริญครับ เจริญพรครับ เจริญพรครับ โอ้โหครับ โอ้โห อืม เอ้า <laughs> อะไรวะนั่นอะ ตอนนี้ก็ครบสามด่านแล้วนะครับ ถ้าคุณถูกใจหรือชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย